สวัสดีค่ะทุกคนแบม Boodogyoga นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การฝึกคลาสค่ะเรามาเจอกันก่อนในคลิปแรกนี้เป็นการ intro นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่การฝึกอย่างจริงจังค่ะ ซึ่ง Headstand ก็เป็นท่า King of Asana อยู่แล้วนะคะ ในการฝึกโยคะ ประโยชน์ที่เราจะได้จากการฝึก Headstand นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือการผ่อนคลายจิตใจค่ะสำหรับใครที่มีความเครียดนะคะ การฝึก Headstand ก็จะช่วยให้เราสามารถลดความเครียดได้ อีกทั้งยังช่วยการทำงานของระบบต่อมใต้สมอง แล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบน้ำเหลือง เพิ่มความแข็งแรงในส่วนของร่างกายนะคะ ในส่วนบนค่ะ อย่างกระดูกสันหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราก็จะทำงานได้ดีมากขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น จัดสมดุลของร่างกายเราใหม่นะคะ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความจุของกล้ามเนื้อปอด กระตุ้นและก็เพิ่มความแข็งแรงของอวัยวะภายในช่องท้อง ก็จะทำให้การขับถ่ายนั้นดีขึ้น ช่วยลดอาการปวดศีรษะได้ แล้วก็ช่วยลดอาการที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองนะคะ นี่คือประโยชน์แบบสั้นๆที่แบมก็นำมา บอกให้กับทุกคนสิ่งหนึ่งที่แบมอยากจะแนะนำแล้วก็บอกเป็นข้อควรระวังไว้ก่อนสำหรับใครที่สนใจที่จะฝึก Headstand นะคะสำหรับข้อควรระวังก็คือผู้ที่มีปัญหาหรือว่าเคยผ่าตัดบริเวณช่วงคอ ไหล่ หลัง ผู้ที่เคยผ่าตัดบริเวณส่วนนี้นะคะแบมอยากจะแนะนำว่าไม่ควรฝึกท่า Headstand แล้วก็ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง แล้วก็ความดันโลหิตต่ำ ใครที่ทานยาอยู่ฝึกท่าอื่นก่อนนะคะ แล้วก็โรคกระดูกพรุน โรคใครที่มีต้อหินในตา ก็ควรที่จะข้ามท่า Headstand ไป แล้วก็สำหรับใครนะคะ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ยค่ะ ก็อยากจะให้พักก่อนเพื่อให้ประจำเดือนเราเริ่มลดลงและกำลังจะหายไปเนี่ยสามารถกลับมาเล่น Headstand ได้ แล้วก็ใครที่ ท้องเป็นคนท้องนะคะ ก็อยากจะให้พักร่างกายค่ะ ถ้าเกิดว่าเคยฝึกมาอยู่แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีครูคอยอยู่ข้างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่แบมสอนคลาส Headstand ก็จะมีคำศัพท์เฉพาะบางส่วนเนี่ยที่อยากจะมา บอกให้ทุกคนได้เริ่มเข้าใจก่อนในช่วงแรกนี้ เพื่อเวลาที่เราเข้าฝึกคลาสแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจไปพร้อมกัน แล้วก็เข้าใจตรงกันนะคะ กล้ามเนื้อหรือว่าคำศัพท์ที่แบมจะใช้เนี่ยจะไล่ไปตั้งแต่ช่วงบนลงมาจนถึงช่วงล่างของร่างกายค่ะ ก็ก็จะเป็นกลางศีรษะค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเรียกว่ากลางศีรษะที่อยู่ตรงกลางเลยเวลาเรายืนตรงค่ะตรงกลางที่สมมุติเราเอาเพดานของเราเนี่ยค่ะลดลงมาต่ำปุ๊บกลางศีรษะเราจะชิดกับเพดานพอดี นี่คือเวลาที่เรานั่งหลังตรง ตรงนี้ก็คือกลางศีรษะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นช่วงคอ ตรงนี้ก็คือคอของเรานะคะ เวลาที่เราอยู่ในท่า Headstand คอควรจะตั้งตรงค่ะ แล้วก็เป็นช่วงหัวไหล่ แล้วตรงนี้จะเป็นต้นแขนใช่ไหมคะ ส่วนที่แบมจะพูดถึงในคลาสบ่อยๆเลยก็คือตรงนี้ค่ะ แขนท่อนล่างตั้งแต่ช่วงข้อศอกของเราค่ะ ขึ้นมาจนถึงข้อมือตรงนี้เป็นแขนท่อนล่าง ต่อไปก็จะเป็นช่วงของสะบัก สะบักนะคะก็คือข้างหลังค่ะ ตรงนี้ช่วงหลังบนตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นกล้ามเนื้อ ถ้าเวลาแบบบีบ ข้อศอกมาทางด้านหลังแบบนี้ก็คือเป็นการบีบสะบัก สะบักจะบีบเข้า แล้วเวลาบำเอาข้อศอกมาทางด้านหน้า เอาข้อศอกมาชนกันทางด้านหน้าค่ะ เป็นการยืดสะบักออกจากกัน บีบเข้า ยืดออก นี่คือสะบักนะคะ ที่แบมจะพูดถึง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงของกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังของเราก็คือกลางศีรษะนะคะ ลงมาค่ะ จนถึงช่วงล่างตรงนี้ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่า กระเบนเหน็บ กระเบนเหน็บ แล้วก็ก้นกบ ถ้าเรามีหางค่ะ ตรงส่วนที่ จินตนาการถ้าเกิดว่าเรามีหางออกมาเหมือนลิงนะคะ หางของเราจะต่อมาจากก้นกบ ตรงนั้นเรียกว่าก้นกบ แล้วเวลาที่เราม้วนก้นกบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ม้วนก้นกบเข้า กระดกก้นกบ ม้วนก้นกบ กระดกก้นกบ โอเคนะ ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ลงไปทางด้านล่าง ตรงนี้ของเราค่ะ ก็จะเป็น สะโพก ข้างขวา ข้างซ้าย มีสะโพกอยู่ มีต้นขาค่ะ โคนขาทั้งสองข้าง ที่อยู่ในเบ้าสะโพก เบ้าสะโพกก็จะเป็นข้อต่อของระหว่างสะโพกไปสู่โคนขาของเรานะคะ ก็จะมีเบ้าสะโพกอยู่คอยรับโคนขา ซึ่งมีต้นขาด้านในค่ะ อยู่ตรงนี้ ต้นขาด้านในทั้งสองข้างเลย แฮมสตริงค่ะ ก็คือโคนขาด้านหลังค่ะ ตั้งแต่ช่วงก้นลงมาจนถึงหลังเข่าตรงนี้ค่ะ เรียกว่าแฮมสตริง กล้ามเนื้อทั้งหมดค่ะ หรือว่าคำศัพท์เฉพาะที่แบมอาจจะได้ใช้ในคลาสอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วก็ชินกับคำที่แบมใช้ค่ะ ก็จะได้ชินหูมากขึ้นเวลาพูดถึงก็จะนึกออกทันทีนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีเสื่อโยคะ แบมแนะนำให้เป็นเสื่อที่มีความหนา แล้วก็มีความแน่นอยู่ในเนื้อเสื่อด้วย จะทำให้สามารถรองรับข้อศอก รองรับกลางศีรษะได้ดี ทำให้เราไม่บาดเจ็บนะคะ แล้วก็มีบล็อกโยคะค่ะ ซึ่งบล็อกโยคะก็จะมีขนาดแล้วก็ความนุ่มยืดยืดหยุ่นของบล็อกที่แตกต่างกันไป ถ้าทุกคนมีบล็อกที่มีความอยู่อยู่ทรงค่ะ มันจะไม่ยวบหรือว่าไม่นุ่มจนเกินไปก็เป็นบล็อกที่ดี บล็อกเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยลำดับที่สองค่ะ ส่วนตัวช่วยลำดับหนึ่งของทุกคนเลยก็คือเก้าอี้ เราแนะนำให้ใช้เก้าอี้ที่มีความสูง ไม่มากกว่าหัวเข่าของทุกคน เวลาเรายืนค่ะ ให้เก้าอี้อยู่มีความ เตี้ยกว่าหัวเข่าเรานิดนึง จะเป็นความสูงที่พอดีของเก้าอี้ที่เราจะใช้ในการฝึกคลาสนะคะ สุดท้ายเลยเป็นผู้สังเกตการณ์ก็คือผนังค่ะ แบมจะให้ทุกคนใช้ผนังเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์ ที่ใช้เป็นว่าผู้สังเกตการณ์ก็คือเรา มีผนังไว้เพื่อให้สบายใจอุ่นใจว่ามี emotional support ก็คือเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลย ที่จะช่วยให้เราสามารถขึ้นท่า Headstand ได้มากกว่าร่างกายนะคะ ร่างกายเนี่ยก็จะมีผู้ช่วยก็คือบล็อกโยคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยค่ะ เป็นผู้ช่วยลำดับสอง ลำดับหนึ่ง ตามกันไป แต่ผนังเนี่ยเป็นผู้ช่วยทางด้านจิตใจล้วนๆ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆสำหรับใครที่มีความกลัวอยู่ในการที่จะขึ้น Headstand นะคะ ผนังจะเป็นตัวช่วยที่ดี แต่ก็พอเราเริ่มแข็งแรงมากขึ้น ความกลัวเริ่มหายไป จิตใจเริ่มแข็งแรงมากขึ้น ค่อยๆค่ะ ให้เขาเป็นผู้สังเกตการณ์ พยายามไม่ไปอยู่กับเขามากจนเกินไป อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการฝึก Headstand ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเริ่มตื่นเต้นและก็อยากจะเข้าฝึกคลาสกันแล้ว ก็สร้างความเข้าใจกับตัวเองก่อนในช่วงแรก ก็คิดว่าทุกคนจะเตรียมพร้อมในการฝึกในท่า Headstand ของเราได้อย่างเต็มที่ เราหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลาสนี้